สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่ที่ชายทะเลนะจ๊ะ ทะเลชะอำอยู่กับเราเดอะแก๊งสัตว์ต่างๆ มากมายเลย ตัวแรกเราจะมาดูกันเลยนะจ๊ะ ว่าตัวอะไร นี่ lion สิงโต lion สิงโต โอ้โห สิงโต เอาสิงโตไปฝังทรายดีกว่า นี่โดนเลยเจ้าสิงโต ตัวต่อมา Turtle เต่า turtle เต่า ตื่นตื่นเจ้าควายไปเล่นน้ำ buffalo ควาย buffalo ควายมอ มอมอ มอมอ ตา เล่นกับพี่ข้าวเบาๆลูก elephant ช้างตา elephant ช้าง โอ้วันนี้มี crocodile นะ จระเข้ crocodile จระเข้ นี่แล้วก็ zebra ม้าลาย zebra ม้าลาย โอ้ตกแต่งด้วยเปลือกหอยด้วย นี่ เอ้ย frog กบ frog กบ อบอบ อบอบ cow วัว cow วัว ตัวสุดท้ายแล้วจ้ะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย